ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม TON Service สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการถอดใบมีดเครื่องปั่น เนาะหลายๆท่านเวลาใช้เครื่องปั่นไปแล้วเนี่ย ถ้าไปปั่นของแข็งๆเนี่ยนะครับมักจะพบปัญหาว่าหลังจากปั่นไปหลายๆรอบเนี่ยจะทำให้ของที่เรานำไปปั่นเนี่ยไม่ละเอียด ซึ่งสาเหตุหลักๆก็คือตัวใบมีดนะครับ เนาะตัวใบมีดเนี่ยเขา ไม่คมไม่มีความคม เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ใบมีดคมก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กับวิธีการของแต่ละคนนะครับ ในที่นี้จะสาธิตนะวิธีการถอดส่วนใครที่ใบมีดหักหรือว่าต้องการเปลี่ยนใบมีดใหม่ สั่งซื้อใบมีดใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้ว่าถอดยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตัวใบมีดเองเนี่ยมีขายตามออนไลน์ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เครื่องปั่นไม่เข้าบางคนเนี่ยก็ไปซื้อเครื่องปั่นเครื่องใหม่มาใช้ไม่แนะนำนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ลับคมก็ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีครับ วิธีการถอดง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระปุกกระปุกปั่นนะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ อันนี้เป็นส่วนของใบมีดนะครับ ให้เราคว่ำลงด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวที่ประกอบเข้ากับแกนหมุนของเครื่องปั่นนะครับ เขาจะมีสกรูอยู่ด้านในนะครับเนาะแล้วก็จะมีน็อตเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้เรานะครับ ใช้คีมนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถจับในส่วนของใบมีดนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับ จากนั้นอีกด้านหนึ่งก็เราก็ใช้มือของเราเนี่ยแหละนะครับ จับ หมุน นะครับ หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ แล้วก็คลายออกนะครับ คลายออกมานะครับ จะเห็นว่าด้านในจะมี ตัวน็อตสี่เหลี่ยมอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีชุด ชุดแหวนนะครับ น่าจะเป็นแหวนหนังกับแหวนแหวนสแตนเลสนะครับ ด้านบนเนี่ยเราก็สามารถดึง ดึงตัวใบมีดขึ้นมาได้เลย นะครับ นะครับ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นด้านบนก็จะมีเป็นแหวนเหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นซีลยางลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เราไม่สนใจนะครับ เราสนใจแค่นะครับ ชุดนี้ใบมีดนะครับ หลังจากถอดมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูเช็คตรงคมบริเวณคมนะครับ ว่าเขามีความคมไหมแตกบิ่นอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีความคมนะครับ ก็ลับนะครับนำไปลับอาจจะใช้เป็นหินนะครับ หินขัดเหมือนลับคมมีดทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีนะครับ แล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะครับ ว่าจะลับยังไงนะครับ ลับเสร็จก็เช็คความคมนิดนึงนะครับ โดยใช้มือลูบลูบดูที่สันนะครับ ถ้ามีความคมที่โอเคแล้วนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ใส่แหวนที่เป็นลักษณะเหมือนแหวนแหวนหนังเข้าไปก่อนนะแล้วก็แหวนสแตนเลส แล้วก็ตัวน็อตสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ตรงร่อง นะครับของเขา ครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โดยการหมุนหมุนตามเข็ม นะครับ หมุนตามเข็ม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใช้อุปกรณ์ช่วยจับเราใช้มือหมุนเข้าไปให้ตึงๆนะครับแค่นี้นะครับก็นำไปใช้ได้นะครับอันนี้เป็นกระปุกนะครับเป็นแบบกระปุก ส่วนเครื่องที่เป็นแบบโถปั่นลักษณะนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ถอดชุด ใบมีดออกมาก่อนนะครับ นะครับ นะครับเหมือนกันนะครับวิธีการถอดหาอุปกรณ์ช่วยจับนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับมีน็อตสี่เหลี่ยมเหมือนกันก็หมุนทวนเข็มเหมือนเดิมนะครับ ด้านนี้ก็จะมีแหวนเหมือนเดิมนะครับสองตัวจากนั้นเราก็ ดึงตัวใบมีดออกมาได้เลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็นำไปลับคมนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการนะครับถ้ามันหัก ก็ซื้อนะครับตัวใบมีดมาเปลี่ยนใหม่ นะครับจากนั้นก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ ใส่แหวนนะครับสองตัว ขยับตัวน็อตสี่เหลี่ยมให้ลงร่อง แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา อุปกรณ์ช่วยจับนะครับ แล้วก็ล็อก หมุนให้ตึงมือ นะครับ แค่นี้นะครับสามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับคุณก็สามารถทำเองที่บ้านนะครับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้าน ก็ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ